ช่วงนี้เนี่ยที่ฝนที่ตกทางภาคเหนือนะ ส่วนมากผมก็ดีใจนะมันตกเข้าหลังเขื่อนนะครับแต่น้ำมาทางแม่น้ำน่านก็พอมีบ้าง นะครับแต่ตรงเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยณวันนี้ปล่อยแค่ 0.03 เองนะครับล้านลูกบาศก์ แต่ส่วนภูมิพลเนี่ยปล่อยประมาณ4ล้านลูกบาศก์ต่อวันนะครับสถานการณ์น้ำก็คงในตอนล่างยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ นะครับในส่วนนี้ น้ำในที่ของเทศบาลเนี่ยอยู่ที่บวก 16.5 เมตรรตกเอง ต่ำมากเลยต่ำกว่าปกติเยอะเลยสมัยก่อนต้อง 17 ขึ้นเลย หัวสูบของเอาในหัวสูบสถานีสูบ3เนี่ยสูบไม่ได้แล้ว เราจำเป็นต้องใช้แพในการสูบตรงนี้นะฮะในส่วนนี้ ตอนนี้เราใช้แพทั้งหมด3ตัวด้วยกัน เราก็เลยต้อง ขอนะครับแมคโครจากอบจ.เป็นบูมยาวเนี่ย มาช่วยในการลอกเอาทรายขึ้นลอกล่องน้ำเข้ามาเอาน้ำเข้ามาในที่แพ นะครับแล้วก็ใช้แมคโครของเราเนี่ยต่อเนื่องกันไปตรงนี้ ก็นี่ก็คือสถานการณ์ตอนนี้ แล้งฮะในส่วนนี้ ก็อยากจะ เชิญชวน นะครับประชาชนในเขตเทศบาลของเราเนี่ย ช่วยกันประหยัดน้ำนะครับเพราะว่าน้ำที่ผลิตเนี่ย จะน้อยกว่าปกตินะครับแล้วก็ความแรงของน้อยเนี่ย pressure ต่างๆเนี่ย ก็จะน้อยกว่าปกติด้วยนะครับท่านอาจจะสังเกตที่บ้านท่านนะในส่วนนี้ เราการผลิตน้ำของเราก็น้อยลงไป ก็อยากจะให้พวกเราช่วยกันในการในส่วนนี้ ให้ใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับยังไงก็ฝากด้วยทุกคนด้วยนะครับในส่วนนี้ครับ